สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในโหมด ARAM เฮียอะไรเนี่ย นี่มาเล่น Orianna โหมด ARAM ครับผม
โอ้โห
มาว่ะ แค่กูรวบมึงอันตีมันก็จบแล้วอะไม่ได้ตึงอะไรฝั่งนู้นอะ
มึงดู บริแบร์ให้มันตัวตึงเลยสัตว์ตัวตึงพระนครเลย
เออ
ไม่ไปทำไมอันนั้นของบริแบร์เป็นอย่างนั้นนะ มึงกดดูดิ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมมันศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดเลยอะเพิ่งซื้อเหรอ
เออเพิ่งซื้อแต่มั้ง
โอเคเริ่มแล้วนะครับผมก็
สวัสดีทุกคนนะ
เดซูนะครับผมมา ว่านี่
ถึงว่านี่ จะเล่นอีกอย่างก็ดี เราจะเล่นคอมโบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คิดว่าจะคอมโบกันได้ไหมฮะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ต่างคนต่างก็สกิลไม่โดนเนี่ย
กูกดโดนเนี่ยของกูมันกดโดนอยู่แล้วเฮียมึงอะกดไม่โดนไอ้สัตว์
เออ
ไปให้วะไม่ได้ตึงหรอก
ผู้ชายก็ต้องไปเช็คว่าคลิปแบบชัดหรือเปล่า
โอ้ยเฮียมันมีนี้ว่ะ
FPS เหลือ 144เลย
จับ จับมาจับมา
อยากขนาดไหนวะ
อัดคลิปอยู่นะ <chuckles> อัดคลิปอยู่นะ
สักพักหนึ่งแบบไม่ผ่านมาตรฐานชุมชนเนี่ย
เหนอ
<laughs> โดนเบียร์เลย
สวนยับชิบหาย หมีหมีสัตว์โอ้โห ไอ้ตามันตึงจังอะตัวมันแต่ละตัวมึงดูดิ เรียบร้อยเปิดตัวความจริง
อันที่จะขวางใส่ตัวบางๆ
โอเคต้องเปิดเผยความจริง เปิดเผยความจริงกูว่ะ
เฮ้ย คือแบบบริแบร์สกินนี่แม่งดูแบบใส่ชุดก้อมันเท่มาก มีสายฟ้านะ
เอื้อมันจะปั้นวะ
ถึงแน่เปล่า
โอ้ เกมนั่งก็เป็นเจอรุดว่ะ
เฮ้ยเกินไปเปล่าฟอด
กูนะ กูโดนปั๊มยิงไอ้เหี้ยเอ้ยแปดไมออน
นาชาโป้
เฮ้ยเสียดายวะ โดนปั๊มยิงเฉยอะปลื้มเลย
เฮ้ยเอาดาวฮาเวดมาเฉยเลยวะ ฝั่งนู้นริเวนก็ต้องลองแล้วเจอแต่ตัวแบบระยะไกลๆอ่ะ ฝั่งเรามีตัวใกล้3ตัวแล้วนะ
นี่ไงโบบะ โบบะซิเบ้เนี่ย
บัมซัมเบ้ ซัมดอง
นี่ไงมันไม่โดนว่ะ
มันมายืนอยู่ตรงลูกบอลกูเฉยแล้ว
นี่ไงจุกคิง
เรียบร้อยกูตายแล้ว
เรียบร้อยอ่ะ หนองโพยแขก
ยืนกดโล่ไว้อะ
เฮ้ยอะไรก่อนเฮ้ยเอาเฮ้ยกูโดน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  ยกศอกไปดิโอ้ขึ้นดิเอาโอ้ไม่ขึ้นวะ
โอ้
เอาเฮ้ย
เหี้ยเล่นโอ้โง่อย่างเงี้ยนะ
อืมโดนนี้ไล่ไปซ้าย
<laughs>
310เลยไปเฮีย ปาระยะ
เฮ้ย
75%
เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
อ้าวก็เพิ่งรู้ว่าไม่มีทางเราไม่มีตัวแท้งไอ้เหี้ย
คือฝั่ง นู้นมันมีมอร์กาน่าไอ้มันกันได้ กันได้หนึ่งตัว โอ้ อะไรกันนะ เฮ้ยอย่าให้ฝั่งนู้นเห็นอย่าให้ฝั่งนู้นเห็นอย่าให้ฝั่งนู้นเห็น
เอาให้ไปเฉยๆเฮ้ย
<laughs> มันกำมัดไอ้สัส
มึงช่วยกด E 30ทีได้เหี้ย
เฮ้ยกูกดออกแล้วอ่ะ
อ๋อ เอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็โดนข้างเข้าไอ้เหี้ย นี่ดิแทงดิเหี้ย แทงก็ได้วะ
กูได้เวล6เมื่อไหร่ปุ๊บแบบ จับขึงแล้วดึงผลเลย ปล่อยมายัง
ยังอีกนิดนึง
เดี๋ยวกูเกือบจะรวบอยู่แล้วแก
เฮ้ยเป็นขนาดนั้นเหรอ มาแล้วมาแล้ว แค่คำเดียวเข้าก่อนนะกูไม่เข้านะเหี้ยกูโดนยุนนะ
ผมโดนลุมเซิงไอ้ฮะ สวยวะ มาได้ยังไงครับยาสุโอะ ไม่รู้เพื่ออะไรนะตะเกียนะฮะ
อืม มึงก็ยังจะรักกูได้เนาะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนิดเดียว
กูเลยยอมใจมึงจริงๆว่ะ ของก็มีเป็นอย่างนี้แหละเหี้ยว่าแบบ
อืม
ยืนโง่ๆหน่อยนะ
เลยโง่ไว้กูก็เอาเรื่องอย่างนี้
ไม่พิวเท่าไหร่นะ เมื่อกี้แม่งมันรู้ทันไอ้เหี้ยมอร์กาน่ามันแบบยก
เออ
มีแค่สองตัวเองแม่งมันก็
ตัวแอคเนี่ย โดยโหดที่อะไรอะ
ยังไง เราจะยกให้เพื่อนอ่ะ
เอาลูกบอลคืนกูมา
เย็ดเย็ดตึงว่ะเย็ดเย็ด
ก็มองก็หน้าโน้นหนึ่งนะ
นี่ไง หึ ตัวเหี้ยอะไรนะ
เอ้ยโอเลียนา
ไอ้เหี้ยก็จื้นว่ะ นี่ไงเอาไปหนึ่งเล่มไอ้สัตว์ เอาไปหนึ่งจึก
อะไรวะ สมมุติเนี่ย
อืม เออเข้าหน้าเข้าหน้ามึงอะ
คือกลัวมานามาคนเดียวเนี่ยโอ้ยปล่อยไม่ได้มานาเนี่ย
อ้าวเฮ้ยเกมบั๊กนะเนี่ย ว่าหลอดสีฟ้ามันพุ่งหนึ่งนะเฮ้ย เนี่ยสีขาวแล้ว
ละลายไปฮะเขาเรียกว่าคอมโบนรกเลย
อืม ออกสไนเปอร์ไง รถคอมโบ
มันตึงเหี้ยแล้ว
ซาน โจ๊ะไม่โดนวะ ไม่แทงแล้วไอ้โจ๊ะ นี่ไงโอเค
โอ้สเต็ปโน้ตเต็งโนก็อตเนี่ยนะ
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ย คือแบบ
อือหือ
ฟุตบอลไม่ได้อยู่ต้องกูเลยตัวส่วนตัวเลย
รถถังแม่งยิงกูไอ้เหี้ย
ไม่ทำดีนะ What the fuck ไอ้เหี้ย วันนี้ครับมิว <laughs> ตีใส่ตัวเหี้ย
คาเมลแบบ คาเมลมันแบบโคตรไหลเลยเหี้ยแม่ง เอาจริงแม่งคาเมลมันโคตรไหลเลยจังหวะเนี้ย เหมือนแบบยืนดูเพื่อนแบบ ตายเงี้ยฮะ ห่วย
เอาเรื่องเหี้ยตอนเนี้ย กูไม่รู้ว่าเสียงไมค์กูจะเบาหรือเปล่า
แพ้แล้ว ตอนนี้แพ้แล้วจริง
เพราะกูตอนนี้ไม่ได้บูทไมค์แล้ว
ๆเฮ้ยไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามึงตึงมากมั้งไอ้สัส ใช่เขาตึงอยู่
เออไม่มีอะไรช่วยแล้วเนี่ย หมดไอเทมแล้ววอลลีเบียทำไมยืนตายไงวะเฮ้ย ไม่เห็นวอลลีเบียยืนตายเว้ย
ท่าของมันไง
ตัวมันบังนะวะ
เออบังอะเออเห็นเราเริ่มเดิมเนี่ย
ออกจริง เฮ้ยมันนอนเนี่ย
ไม่มันก็จะมียืนนะ
เออทำไมมันยืนไว้
มันเป็นท่าของมัน
แต่ว่ายืนตายเนี่ยนะเหมือนแบบเจลลี่มอดอะเคยเล่นเนาะ
ไม่รู้ ไอตอนแรกกูก็งงเฮียไอตอนไอเรือยืนตายอ่ะ มันมีตัวเล่นเวโก้ไงเฮียแล้วมันก็ยืนแบบค้างอยู่ตรงนั้นอ่ะ นี่ไง
กลับไปโดนเนี่ย
พุ่งไปให้ดูเฮีย
เฮ้ยกันไปหรือเปล่าเนี่ย
เราจะหาเปิดหน้าบ้านมันได้ไอ้เหี้ยแม่ง ชิบหายงานสั่งนะ
พวกมอร์กาน่ามันรู้ดีเว้ยแล้วแบบ อยู่เป็นกลุ่มเนี่ยคือแบบรู้แล้วว่ากูจะตีไอ้เหี้ย
ไอ้คือมันก็แบบกดมั่วๆอะไรสักตัวไอ้เหี้ย อยู่ได้จอ
เรียบร้อยอะกูตายฮะ โคตรมั่วเลยฮะ
เอ้าเมื่อกูก็รอขึ้นไอเวนเอ้ย
คือโดนมอร์กาน่าจับคือกูตายสองรอบแล้วนะ
มาเถอะ มาเถอะไม่ตึงเลยวะ ปังเอาไปโดนมาเฮ้ยเพียงขึ้นวะเรียบร้อยไอ้เหี้ย น้องโพสแท็ก
มันฝั่งไม่มีมิติเหรอวะ
มีแต่กูลืมกด
โอ้ยแกกูโดนมอร์กาน่าจับกูตายกะ
อืม
ไอ้เหี้ยหลายทีแล้ว
แต่โพสที่เสียสละ <chuckles>
คือมึงมีอันติไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ว่า ไอ้
ไม่รู้ว่าไม่มีอันติไงเหี้ยกูไม่ได้แบบไม่ได้เตรียมที่จะกดอ่ะ เมื่อกี้ปฏิกิริยากูยังช้าไปไปโอเค fuck
โอ้ย
<chuckles> บายไปทำ ตีกวบมึงคิดว่าไงวะ
เฮ้ยเกินไปเปล่าไอ้อะ
ไอ้เหี้ย เขาเข้มปะหัวหน้าสั่งมาปะ <chuckles> ไปไปสิพร้อม จะกดหรือไม่กดนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
กูมีอันติอันเนี้ย
<chuckles> โอ้มองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ไหลบอกว่านั่นไง ไอ้เหี้ยจะเหลืออันติไหมอะถ้ามึงมาเป็นฟองให้อ่ะ ตะกี้มึงทำไมมาพาเพื่อนมาด้วยนะไอ้เหี้ย
พังครับ <chuckles>
วัวฮาเลย
<laughs> ยังระวังไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยหิมะ อืม
กูจะรอตอน
ระยะ 70 เซนนะ
ไลน์อันติมา
กูเก็บได้8แล้วไอ้เหี้ยระยะคิวอะ เรียบร้อยโจบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายบ๊ายบายวะ
จบลาก่อนเลย
ไม่ดี4 วิ
มานากูจะหมดแล้วเนี่ย
สวยไม่โดนว่ะ
สกิล2ใช้มานา110อะมึงคิดว่าไงวะ
อืม
มานาจะหมดตูดอะไรอะเอามานามาคนเดียวด้วยนะ อีกนาทีนึงค่อยบวกอะไรมาเนี่ย
เอาเฮ้ยสเต็ปไหนของอ้ายเราวะน่ะเฮ้ย
กดแร่เลยเนี่ย
เหี้ยสเต็ปไหนอะ เดี๋ยวนะ ว่าแปลกๆนะเหี้ย การเล่นมันแปลกๆแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
มันกำมัดอะไรเงี้ย มีตัวในป่า
<chuckles> กระโจนไม่เกือบลงแล้วไอ้เหี้ย
ทันทีไรกันกูคิดว่าจะตายดี ถ้ามึง
กูว่าเก็บคิวไปไอ้เหี้ย้
ขึ้นเมื่อกี มึงขึ้นกูจะแบบติดไอ้นั้นไว้เลยนะฮะทุกบอลแล้วก็แบบไปรวบอีกทีก็มึงลงมา
เมื่อกี้ไม่ติดบอลมันเตะกูแล้วเหรอวะถ้ากูขึ้นมันคือมันก็ติดไม่ทันอะกูว่าใช่ไหม
ยัง กูก็แฟดไปตีเองฮะเพราะว่าก่อนมึงจะลงมันมีเวลาพักนิดนึง
เฮ้ยตึง แล้วกูก็ตายกลางอากาศก่อนนะอย่างเงี้ยเหี้ย ใส่เลยเหรอวะ
เออมันจะเล่นกูอีกแล้วไง นี่ไง นี่ไงไอ้เหี้ยเป็นไง
อืมเหี้ยอะไร
ตัวคอมโบนรกไอ้ กูจะตั้งรูปปกเป็นรูปมึงก็รูปกูอ่ะ
วัตเตอร์โก้คอมโบฮะ
เออเดี๋ยว
เยนโด
เล่นยังโง่คอมโบอ่ะชื่อคอมโบ
เนี่ยสไลด์จนตายฮะอีกสเต็ปหนึ่ง <chuckles> เอาเฮ้ยห้าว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 
โอ้โอ้แรงเกิน ตายอะปล่อยกูตาย <laughs>
กูก็คิดอยู่ว่าจะเอ๊ะ W ให้ดีไหมว่า <laughs> หรือแบบจะตายไปเอาของให้มึงดีว่าไอ้เหี้ย
ทาง4,000แล้วกว่าอะไรเอ้ย
กูต้องการดูดเลือดไว้เหี้ยมั่ง เนี่ยแทงกูไปดิ
ถ้าได้ออกหมวกแดงมาเนี่ยกูแบบฝั่งนู้นไม่ลืมเลยอะ
อันตีแล้วไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลย
ไม่ได้
ยกพลาดไว้เมื่อกี้โทษที
เฮ้ยเอาวะ กูแบบรวบไม่โดนนะเนี่ยโดนบริเบร์ตั้งแต่ช่วงมีเกาะโลมากันหน้าเนี่ย ก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย
ยืนนิ่งเลยเหี้ยเออเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวไม่แบบยืนนิ่งเลยไม่สะทกสะท้านอะ มาเหี้ยกูมีของแล้วสัตว์เริ่มตึงแล้วเว้ยมาดิ รอเหี้ยแจกแล้วหนึ่ง เหมือนรีเวนมันคอมโบแบบไม่ทั้งไม่เป๊ะเท่าไหร่นะให้มันกูเฮ็ดสกิลอะ มันยังเออๆอยู่อะ อ่ากูถึงแล้วกูถึงแล้ว
กูไม่
ไอ้โจ๊กกูถึงแล้วไอ้เหี้ยโอ้เวอร์
มีตีไอ้เหี้ย
เหี้ยเสียดายว่ะ จังหวะอึมเหี้ย
เอากูติดลูกบอลไว้ที่มึงแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ระยะหลุดนะ
เออ มันไม่ตาย
เรียบร้อยเหี้ยเข้าไปแทง
มันไม่ตายเหี้ยมันไม่ตาย
<laughs>
ไอ้สัตว์
เข้าไปแทงยังหีเรียบร้อยดีเหี้ยเราเหี้ยละ
มันกูโดนยำเนี่ย เรียบร้อยอะเดี๋ยวตบด้วยสองมือเหี้ยบ้องหูเขาให้อะ
นี่ไงโป๊ะไอ้สัตว์หัวโหลก
ไอ้เหี้ยโดนตบบ้องหูเลยครับ ไอ้เหี้ยสมิหลายอะ
โป๊ะเข้าให้
สมิลา สมิลา
โดนยิงฟรีอีสปอร์ตเนี่ย
สมิลาอันตีแบบอย่างก็แบบโปรเลยเหี้ยสเต็กเต็มมึงอันตีได้อีกแล้วแต่ถ้าคอมโบเป็นก็ไม่ได้ ก็เรา
เดี๋ยวเล่นสไลด์เกมมิ่งว่ะไอ้เหี้ย ตายแล้วน่ะ มาเดท
โอ้กูตายครับ มันตีมันไม่รอล็อกเลยแล้ววะ
กูจะตายแล้ว
กูก็จะตายแล้วครับหัวไหม้แล้วอะโอ้ยกูจะไหม้ตาย
เอซีแม่งโดนล็อกแม่งแบบยืนหลับไปอะ
<laughs> เฮ้ย ดูทีอะไรขึ้นเลย
เอาชาโปไอ้เหี้ย
ตายแก้วเนี่ย ชนะเฉยอะ
ไอ้เหี้ยมันก็ราชาโปเลยใช่ไหมแกแม่ง